สวัสดีค่ะ จอยนะคะจากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะ วันนี้นะคะจอยจะมารีวิวรุ่นนี้นะคะ เป็น Nolita 19 นะคะ ซึ่งเป็นลาย Limited ลายดาวแบบนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้นะคะไซส์ของเขาจะอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะก็จะเป็นลายที่ออกมาเฉพาะสิ้นปีนี้นะคะ จะเป็นลายดาวนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบลักษณะของการ paint สีตรงนี้นะคะ ตรงหางดาวเหมือนลักษณะของดาวตกแบบนี้ ซึ่งน่ารักมากๆ แล้วก็ limited นะคะ อะไหล่ของใบนี้จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ สายจะเป็นสายหนังสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ เกือบจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ด้านในของใบนี้นะคะ หลายท่านถามมาว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะมีช่องใส่บัตร 2 ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งสามารถใส่บัตรได้เป็น 20 ใบเลยนะคะ ตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ สามารถใส่แบงค์พันแบงค์500นะคะ ลงไปได้เป็นแสนเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่มือถือได้ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 11 Pro Max 12 Pro Max 13 Pro Max นะคะ หรือพวกโน้ตต่างๆ ก็สามารถใส่ลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ใบนี้นะคะพิเศษก็คือสายของเขาเนี่ยจะให้เป็นสายคล้องแขนแบบนี้มาค่ะ แต่เขาจะมีห่วงอยู่ 2 ฝั่งแบบนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถใส่สายโซ่ หรือว่าสายหนังทำเป็น cross body ได้นะคะ แล้วก็ตัวสายที่เขาให้มานี้นะคะ ก็สามารถปรับได้ 2 อย่างก็คือจะห้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนมาคล้องฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะคล้องฝั่งนี้เพื่อทำเป็น คล้องแขนเนาะหรือว่าทำเป็นคลัชได้สมมติว่าคล้องแขนแบบนี้นะคะ หรือว่าถือเป็นคลัชแบบนี้ป้องกันกระเป๋าหล่นก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่แขนไม่ใหญ่มากนะคะ ต้นแขนไม่ใหญ่มากก็สามารถคล้องไหล่ได้เลยนะคะสำหรับแบบนี้นี่นะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะใบนี้คือราคาเบามากๆนะคะ แล้วก็คุ้มนะคะใช้งานได้หลายแบบด้วยนะคะ ควรจะมีติดกระเป๋าติดตู้ไว้สักหนึ่งใบนะคะ รับรองว่าลูกค้าจะต้องชอบแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวนะคะ สั่งซื้อได้ทาง line@ ด้านล่างนี้เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ หรือว่าทักมาที่ inbox page นะคะ DM มาใน inbox ของ Instagram ได้นะคะ แล้วก็ฝากกลุ่ม Line Square ฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ